ค่ะก็สวัสดีนะคะ ดิฉันนางสาวจตุพรอินทรโสภานะคะเป็นประธานกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรมะขามทองค่ะ กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรมะขามทองนะคะก็เกิดจากนโยบายของรัฐบาลนะคะที่ต้องการให้ชาวบ้านเนี่ยมีการรวมตัวกันขึ้นเพื่อสร้างรายได้สร้างอาชีพค่ะ ซึ่งทางชุมชนก้าวหน้าพัฒนาเนี่ยซึ่งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองท่าเรือพระแท่นก็ได้มีการรวมตัวกันขึ้น เมื่อตอนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ได้มีการรวมตัวกันแรกตั้งเนี่ย ยี่สิบเก้า ท่าน ปัจจุบันเนี่ยมี ยี่สิบเก้า ท่านนะคะค่ะซึ่งในการรวมตัวกันแล้วเนี่ยก็จะมีการประกอบอาชีพนะคะซึ่งในการประกอบอาชีพเนี่ยทางกลุ่มแม่บ้านของเราเนี่ยได้มีการ ทำหมี่กรอบสมุนไพรนะคะซึ่งในการเลือกทำหมี่กรอบสมุนไพรเนี่ยเนื่องจากเป็นภูมิปัญญาของอาม่านะคะเมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยอาม่าของดิฉันนะคะได้ขายหมี่กรอบให้กับ ชาวญี่ปุ่นแล้วก็เฉลยศึกที่มาสร้างถนนรถไฟสายมรณะ ที่เรียกกันก็คือสะพานแม่น้ำแควค่ะ เมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยอาม่าได้ใช้เป็นขนมจีนตากแห้งนะคะ ตากแค่สามแดดแล้วก็นำไปทอดค่ะแล้วก็นำไปคลุกเคล้ากับน้ำจิ้มซึ่งน้ำจิ้มเมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยจะมีแค่น้ำตาลโตนดเกลือเม็ดมะขามเปียกนะคะแต่ปัจจุบันเนี่ยเรามีการปรับเปลี่ยนและการพัฒนาเพื่อให้ตรงกับ ความต้องการของผู้บริโภคนะคะเรามีการเปลี่ยนจากขนมจีนตากแห้งเป็นเส้นหมี่ขาวข้าวกล้องแล้วก็นำไปทอดค่ะ แล้วนำไปคลุกเคล้ากับน้ำจิ้มซึ่งน้ำจิ้มเนี่ยยังคงภูมิปัญญาของอาม่านะคะเป็นน้ำตาลโตนดเกลือเม็ดมะขามเปียกเพียงแต่เราเพิ่มสมุนไพรพื้นบ้านเข้าไปเป็นน้ำตะไคร้น้ำมะกรูดส้มซ่าค่ะ ในเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องของผลิตภัณฑ์นะคะตัวนี้เมื่อเราแปรรูปแล้วนะคะหนึ่งสิ่งสิ่งสำคัญที่เราจะต้องดูแลก็คือเรื่องคุณภาพความสะอาดนะคะซึ่ง คุณภาพและความสะอาดเนี่ยของเรามีมาตรฐานนะคะก็มีอย. มี จี เอ็ม พี นะคะแล้วก็มีมผชค่ะแล้วก็มีฮาลาลด้วยนะคะกลุ่มแม่บ้านมะขามทองนะคะเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับประชาชนทั่วไปแล้วก็เด็กนักศึกษา หรือว่าคนที่ต้องการมาเรียนรู้เรื่องการแปรรูปอาหารนะคะทางกลุ่มแม่บ้านของเราเนี่ยก็จะให้องค์ความรู้ในเรื่องของการจัดตั้งกลุ่มการบริหารจัดการการแปรรูปหรือว่าเรื่องการทำบัญชีเบื้องต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะทำให้กลุ่มเข้มแข็งและยั่งยืนได้ค่ะสำหรับในอนาคตนะคะกลุ่มแม่บ้านของเราเนี่ยก็จะมีการพัฒนาในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะคะเช่น ทำมีกรอบเป็น snack นะคะแล้วซึ่งตอนนี้เราก็มีทำมีกรอบรสต้มยำกุ้งซึ่งประสบความสำเร็จแล้วนะคะแล้วก็มีการวางแผนที่จะเรื่องของการขายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขายออนไลน์นะคะซึ่งกลุ่มแม่บ้านของเราเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องตรงนี้ละค่ะคือกลุ่มแม่บ้านของเราเนี่ยจะดูว่า ที่เห็นจะเป็นผู้สูงอายุทั้งนั้นเลยนะคะจะไม่ค่อยเก่งเรื่องของเทคโนโลยีหรือเรื่องคอมพิวเตอร์เพราะฉะนั้นเราจะมีแผนในเรื่องของการพัฒนาเรื่องเรื่องเรื่องของเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์เรื่องการขายออนไลน์เนี่ยค่ะสุดท้ายนี้นะคะพี่ในฐานะเป็นประธานกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรมะขามทองนะคะก็อยากจะฝากทุกท่านนะคะสามารถมามาเรียนรู้มาศึกษาดูงานได้นะคะ ไม่ว่าจะเรียนรู้เรื่องการทำมีกรอบกรอบเค็มหรือว่าปัญหาต่างๆในเรื่องการจัดตั้งกลุ่มอะไรเงี้ยค่ะก็มาดูแลดูได้นะคะสิ่งที่กลุ่มแม่บ้านของเราเนี่ยจะให้ถ่ายทอดองค์ความรู้ซึ่งองค์ความรู้เนี่ยเราก็ได้มาจากหน่วยงานภาครัฐนะคะเราก็จะถ่ายทอดให้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะรวมถึง การที่มาทำมีกรอบด้วยก็ได้นะคะของเราจะมีการทำมีกรอบสมุนไพรรสมะขามเปียกส้มซ่ามะเขือเทศสดต้มยำกุ้งกรอบเค็มเผือกนะคะสามารถมาเรียนรู้ได้นะคะขอบคุณค่ะ